เดี๋ยวผมยกไปด้วย
แก่ตามไม่ทัน ไม่ใช่รถกำนันนะ
วางเลย สื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ เนื่องด้วย ท่านพลตรีกิรากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองครับได้มอบหมายให้ผม พันเอกไมตรีศรีสันเทียเสนาธิการกองกำลังผาเมืองครับมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน สืบเนื่องด้วย กลุ่มขบวนการเนี่ย ใช้รูปแบบทยอยนะครับประมาณใช้กลุ่มขบวนการประมาณ สามถึงสี่ คนกระจายกำลังกันเข้าเพื่อลดการสูญเสียแล้วก็เป็นนี่ก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ปะทะกับกลุ่มขบวนการได้ครับ วันนี้ที่แม่สายก็ได้ไอซ์สามร้อยกว่าโล วันนี้ที่แม่สายก็ได้ไอซ์สามร้อยกว่าโล ดูกันดูกัน มันออกมันออกชมพูหน่อย
อ๋อมันใกล้วันวาเลนไทน์มั้ง
เอามาซะเยอะเชียวตก ตก ถ้าฝิ่นมันมีนี่มาไหม มันมีฝิ่นหยิบมา
ว่าปืนบอกให้มันนิ่ง